มันชื่อรายการว่า
ติ่งแน่แน่
ใครวะมึง
ใครอ่ะ
มึงชนะแล้วแพ้แล้ว
ติ่งปลอม
ลาออกลาออกจากรายการ
วินลาออกลาออกจากรายการ
ติ่งแน่
And action
ๆฮันยองอันยองทำไมถึงมาเจอกับพวกเราสองคนคะทุกคน
เพราะอะไรคะเพราะว่าเรามีรายการใหม่
ใช่ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะคะ เราไปทำ vlog พี่กันมาแล้ว ยอดวิวดีมาก หนึ่งพัน up แล้วทุกคนตอนนี้หนึ่งพัน up แล้ว เราก็เลยมีรายการนี้ขึ้นมา มันชื่อรายการว่า
ติ่งแน่แน่
ใช่
กับกับพวกเราสองคนใน
ใช่
FRIENDSHIP นะคะ
แล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆของเรานะคะ ทีมงานของเราทุกคนนะคะ ได้เตรียมเอ่อเกมมาให้เราเล่นเกี่ยวกับศิลปิน GMM TV
กติกา เกม ศิลปินคนนี้เป็นใครกันนะ ให้ทายส่วนใดส่วนหนึ่งบนใบหน้าของศิลปินในสังกัด GMMTV และต้องตอบว่ารูปส่วนนั้นเป็นของศิลปินท่านใด ใครตอบผิดต้องดื่มน้ำอมฤตที่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้ ส่วนใครที่ตอบถูกก็ได้คะแนนไปเลยจ้า สิ่งแน่ๆสิ่งแน่ๆนะ
เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
พูดอะไร
มามามา
คนแรก
เฮ้ย เฮ้ย พี่เตเตตะวัน
ใช่พี่เต
เตตะวัน
ค่ะก็เมื่อกี้เราตอบพี่เตได้ไปแล้วใส่ก็ต้องเป็นคนแพ้นะคะมา
ตอนนี้ใส่แว่นแล้วรอดู
นี่เอ้ย อ่ะ นี่
เออ คนที่สองพร้อมหรือยัง
โอ๊ยมีแต่เกลือ
โอ๊ย วงเขาชื่ออะไร
อ่ะออนเดอร์ตอบ
The Earth ใช่ปะ
ไม่ใช่
เหรอ
กูได้ตอบกูได้ตอบอะไรอ่ะ พี่มิกซิล
ถูกต้อง
บอกคะแนนยัง
คนที่สามห้าสี่สามสองหนึ่งไป
อุ้ยชิมอน ชิมอน
กินบ่อยเนาะ
กินบ่อยเนาะ
หิวก็ไม่บอก
อร่อยไง
สามสองหนึ่ง
นิว พี่นิว ไม่ใช่
พี่นิว
โอ๊ยไม่ใช่
กูตอบ
รู้แล้วพี่วิน
วิน
ลาออกลาออกจากรายการ
วินลาออกลาออกจากรายการ
เราได้คะแนนอีกแล้วทุกคน โอ้ยมึนหัว
ติ่งปลอม อ่ะคนที่ห้าพร้อมหรือยัง จับตาดูดีห้าสี่สามสอง
เอ๊ะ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 
อุ้ย จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะอะไรวะนีโอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ถูกต้อง
นี่คือรูปรูปนี้
กูกูเพิ่งดูดีโอไปก่อนจะเข้ารายการ
จากรูปนี้
เนี่ยจำชื่อเขาไม่ได้ไง
เออ
ไม่อยากกินแล้วอ่ะทุกคนเอาออนมาทำอะไรตรงนี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ติดใจติดใจ
อ่ะถ้ารูปนี้ใครไม่ได้มึงออกจากวงการติ่งไปเลย
อุ้ย
พี่เฟย
เอ๊ะ
การสมัย
ไม่ใช่
ผิด
เอ้ยได้ได้ได้พี่ไม้พี่ไม้
ถูกต้อง
ไม้กูก็ได้อีกแล้ว
อ่ะต่อไปเป็นคนสำคัญ หนึ่งสอง
กูขอตอบเหมือนเดิมพี่นิว
ผิด
ใครวะมึง
ใครอ่ะ
เอ้ย
ตอบตอบแล้ว
ยอมไหมยอมไหม
พี่เฟียส
ผิด
ไม่ใช่
อ่ะมึงใบ้ดิ
เออใบมา
เอาคำใบ้แบบจริงจังหรือว่าเล่นๆ
เอาจริงจังเอาเอาเล่นอ่ะเล่นเล่น
เอาเอาเล่นเล่นก่อนเอาเล่นเล่นก่อน
ตัวที
อ๋อใช่ตัวที
อันนี้คือคือเล่นๆอยากได้คำใบ้จริงๆไหม
ใครวะมึง อ่ะอ่ะ
ปาปี
ใช่หรอ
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 พี่ออฟหรอ
ใช่หรอ
รูปนี้
มึงเก่งมาก
ตัวทีก็คือย่อมาจากทำเชี่ยว
ทำเชี่ยว
เนี่ย พี่ออฟคะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ อะดิ อะดิ
ดีเอิร์ธ
ไม่ใช่
ผิด
ใครอ่ะ
พี่สิง
หรอ
เอิญ
กูออกแล้วลาออกบ๊ายบายค่ะทุกคนกูเอากูมาทำไมกูตอบได้พี่เตคนเดียว
ถ้ากูได้กี่คะแนนแล้วอะ มันช่างมันเดี๋ยวค่อยรู้ทีเดียวเดี๋ยวออนจะออนจะไม่ต้องช้ำใจ
อ่ะ
อะไรก็คือว่าผ่านมากี่คนละแปดใช่ไหมกูได้หนึ่งคะแนน
มา
ไม่ต้องถามอะไรมากหรอกกูได้หนึ่งคะแนน
คนต่อไป
โอเค
จับให้ทัน
เอาหน่ะดิ
ณนนท์เหรอ
ผิด
ใครอีกอ่ะ
เลโอ
ผิด เอาคำใบ้เล่นๆก่อนไหม
อ่ะอ่ะ
เอาคำใบ้เล่นๆเหรอ
ปล่อย
<laughs> เอาเล่นๆใช่ปะ
เอาจริงจังไปเลยไหม
เล่นเล่นก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟ
โอเค
มอเกษตร
ไม่ทำอะไรมารู้นะ
ไม่รู้อ่ะมึงรู้ปะ
ไม่รู้
อยู่ GMMTV เรียนมอเกษตรเหรอ ใครอ่ะอ่ะขอจะคำให้จริงจังหน่อย taxxac
เออ
คำใบ้จริงจังใช่ไหมหนุ่มหน้าใสหัวใจสีชมพู
โอ้
แพทริกไม่ใช่
จี
เป็นเป็นลูกครึ่งปะ
ไม่ อ่ะ มีคำใบ้อีกหนึ่งชื่อ ป๊อต
ป่าป๊อต
ปรับ
ใครวะ
เฉล
ข้าวตัง
ย ถูกต้อง
เราเพิ่งเดินเข้าวงการติ่งเข้าตังทุกคน ตอนนี้ TikTok มีแต่เข้าตังไปดูได้
ให้เขาไปเลยเออ
เดินมาเดินทางมาถึงครึ่งแล้ว สรุปคะแนนก่อน
ไม่ต้องสรุปก็ได้
ไม่ต้องเล่นแล้วกูให้มึงตอบก่อนก็ได้นะเดี๋ยวต่อไปอ่ะ
ไม่กูตอบก่อนทุกตากูไม่เคยถูกเลย
สรุปคะแนนนะคะอ้อนได้หนึ่ง
อุ้ยได้เยอะจังเลย
ซายได้แปด
คนต่อไปอ้อนน่าจะรู้ หนึ่งสอง
แน่ใจนะ
เออ
สาม
ติ๊กต็อก
ภูวินเหรอ
ถูกต้อ
เย้
ง
จากรูปนี้
มึงตั้งสองคะแนนแน่กูว่า
จากรูปนี้
เอ้ยเย้
อ้อน
กูบอกเลยนะรูปเมื่อกี้กูไม่รู้จริงๆเอ้ยไม่ใช่มึงแล้วเหรอเป็นกูแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ตอนนี้เกลือเต็มเต็มตรงนี้เลยอะตรงเนี้ย
เออ
เผื่อเขาไม่รู้
มึงกินแค่สองแก้วพูดอะไร พูดอะไร
เอาเดี๋ยวยกมือ
เอ้ย
ตอบคนเดิมได้ปะมึงไม่ได้เอาคนเดิมมาใช่ปะไม่ได้ซ้ำใช่ปะ
ไม่ได้คนเดิม
ป่าบอส
ผิด
เออพี่ไบร์ท
ผิด
ผิด ใครนะเอ๊ะ
มึงกูรู้สึกกูกูถูกขู่นี่กันละพัน
ถูกต้อง
มองหน้ากูด้วยนะ
โอเค
มึง มึงชนะแล้วกูแพ้แล้ว
แค่ มึงแต่อย่างอย่างมัน
อ๋อตอบ ตอบทั้งพี่กันพี่ออฟปะ
รู้ปะ เออพี่ออฟอะพี่ออฟอะเราก็ไม่ได้กันนะเว้ย
แต่นี้เมนนะ
พี่กันค่ะ
นี่นี่เมนเราสองคนจริงๆนะ ดูเสื้อดูเสื้อดูสีฉาก
อ่ะมาถึง
พี่กันดู
คือเอาส่วนที่ง่ายที่สุดของพี่กันมาแล้วนะ
ฮะ คิมดีใจอะ
คนนี้อาจจะยากนิดนึง ไป
เจน เย่
ถูกต้อง
ถูกต้อง เขาร้องเพลงอะไรนะเขาร้องเพลงอะไรนะ
กูกูรู้ชื่อเพลงแล้วกัน
อืม
ตอนตอนนี้กูร้องร้องไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เราไม่ได้เลยเกลือเต็มคอเลยอะ
เออห้ามใจเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
โอ้ยคิดออกนะ
อะไรอีก
ชักช้าเออเออเออ
อืม
ใครนะ
อ่ะจับแล้ว อ่ะ ตอบ
สิบ
นันนนท์
ถูกต้อง
เอ้ยย้อนเข้าใจความรู้สึกมึงแล้ว
คนนี้อาจจะยากนิดนึง
พี่ออฟเหรอ
ใคร
ผิด
ไม่ใช่
ใครวะพี่อาม
ผิด
ไม่ใช่
มุกวอ
ผิด
ผู้หญิงเหรอผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ยังไม่ได้คำใบ้ไง อยากได้คำใบ้ไหมล่ะ เอาคำใบ้คำที่หนึ่ง
อ่ะ
ไม่ใช่ผู้ชาย
ผู้หญิง มุกวอก็ไม่ใช่เหรอ
ไหม
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
ถูกต้อง แทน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 
หู
จับแล้วจับแล้ว
ใครวะ
พี่นิว
ผิด
โอ้ยโห
ผิด
หน้าตบหน้าเรียวเรียว
เดรก
ผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เดช
ใครวะ
ใครนะ
ใครวะ
ท็อปแท็บ
ถูกต้อง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ปื้มบุรินทร์
ตอบ
พี่ พี่ เดรก
ผิด
ไม่ใช่
ดีเอิร์ธ
ผิด
ไม่ใช่
พี่นิว
ผิด
ไบร์ท
ถูกต้อง หมดแล้วหมดแล้ว
มึงกูบอกเลยแก้วเนี้ยโดนัทอะยิ้มปริ่มที่สุด รับประทานค่ะ ยังไงมึงก็ชนะอยู่แล้ว มีอะไรมาใส่ลงไปมาใส่ลงไปเกลือเหรอ
ทำดิ ทำดิ
อ่ะ ไหนไหนไหนออนได้คะแนนเท่าไหร่
อ่ะมาสรุปคะแนน
อืม
ออนได้ไปทั้งหมด เจ็ดคะแน
ยังไม่ถึงครึ่งมึงเลยที่มึงทำตอนแรกอะ
น
แต่กูว่ามึงควรดีใจนะ
ตอบพี่การได้
ส่วนอ้อน
ส่วนทรายได้ไปทั้งหมด สิบคะแน
สิบคะแน
น
น คนแพ้
ผู้ชนะในเกมนี้ก็คือทราย
ใช่ค่ะ
ตายค่ะ
เก่งมากเลย
แต่ทำไมชนะแล้วหน้าดูไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
บอก
เพราะว่าเป็นเมนพี่กันแต่ตอบพี่กันไม่ได้
ย้ำอ่ะ
เป็นเมนพี่ออฟด้วยก็ตอบพี่ออฟไม่ได้
คือจริงๆแล้วว่าที่ตอบพี่การกับแบบนี้ไม่ได้ไม่ไม่เจ็บเท่าแบบบทลงโทษครั้งสุดท้ายที่โดนทำมา นั่นแหละคือความรู้สึกแล้วเราเป็นยังไงบ้างเรามาเล่นกันนี้
เรารู้สึกสนุก
สนุกกันไหมคะยังยังไงทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ
ใช่ อย่าพลาด อี พี ถัดไปของติ่งแน่ๆของเรานะคะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกช่องทางนะคะของ Friendship นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram นะคะ
Instagram ใช
แล้วก็ฝากกด
่
Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย